กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม Mr.Burgerman และวันนี้เราอยู่กับคลิปสอนหาดาบโลก2นะครับผมจะมีดาบอะไรกันบ้างไปดูกันเลย และดาบอันที่1นะครับผมก็คือดาบ Long Sword นะครับผมซึ่งจะ drop จากบอสไดอาเมนเต้หรือบอสไดมอนด์ตรงดอกทานตะวันตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับนี่ครับคนนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดาบอันที่2กันเลยนะครับผมและดาบอันที่2นะครับผมก็คือดาบของบอสฟูจิโทระนะครับที่กินบิดตรงนี้เลยครับซึ่งดาบจะชื่อว่ากาวิตี้เคนนะครับผมนี่นะครับบอสฟูจิโทระตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาบอันที่3กันเลยนะครับผมและดาบอันที่3นะครับผมก็คือดาบของบอสสโมเกอร์นะครับเป็นกระบองนะครับชื่อเจตตี้นะครับผม นี่นะครับจะเกิดที่เกาะพังอาศาสตร์ฝั่งลาวานะครับผมนี่นะครับบอสจะเกิดในนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูดาบอันที่4กันนะครับและดาบอันที่4ของเรานะครับก็คือดาบโคโค่ของรอนะครับผมนี่นะครับวิธีจะหานะครับก็คือนี่นะครับเข้ามาข้างในนี้นะครับข้างหลัง ตึกของบอสสโมเกอร์นะครับแล้วมาแลกนะครับกับไอหัวลูกชิ้นนะครับผมจะราคา 1,000 fragment นะครับผมแล้วเราจะได้การ์ดมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเดินเข้ามาข้างบนนี้เลยนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับผมเดินเข้ามาในนี้นะครับ แล้วเราก็ตรงนี้เราสามารถพาเพื่อนมาลงได้ครับก็ ใส่เอาการ์ดใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะ warp ไปตีบอสรอนะครับแล้วเราก็มีสิทธิ์ได้ หมวกนะครับผมมีหมวกกับดาบนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูดาบอันที่5กันเลยนะครับ และดาบรุ่นที่5ของเรานะครับผมก็คือดาบมีไนเบดนะครับซึ่งจะอยู่ที่เกาะเรือตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ก็เราเข้ามานะครับแล้วก็จะใช้เงินส้มในการแลกนะครับผมเข้ามาในห้องนี้นะครับจะอยู่ในห้องนี้นะครับผมใช้100นะครับ100เงินส้มในการแลกนะครับผมซึ่งเงินส้มก็หาจากพวกบอทในนี้แหละนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูดาบเล่มที่6กันเลยนะครับและดาบเล่มที่6ของเรานะครับผมก็คือดาบดราก้อนไทเดนนะครับซึ่งจะอยู่ที่เกาะกะโหลกนะครับก็จะ drop จากบอสที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับดราก้อนไทเดนแล้วก็จะมีบอสตัวนี้มีความสามารถเรียกเจ้าทะเลมาช่วยนะครับผมก็อาจจะตียากนิดนึงนะ งั้นเราไปดูดาบต่อไปกันเลยนะครับและดาบอันที่7ของเรานะครับผมก็คือดาบเรนโงคุนะครับซึ่งวิธีการหานะครับก็คือตีไอ้พวกนี้นะครับบอทข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับผมซึ่งพอเราตีได้เราจะได้เป็นกุญแจนะครับผม ให้เรามาขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เดินเข้ามาในนี้นะครับแล้วเราก็สามารถไขเอาได้ตรงนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูดาบอันที่8กันเลยนะครับ และดาบที่8 9 10นะครับผมขอรวบเอาไว้เป็นอันเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันมาจากที่เดียวกันนะครับผมก็คือนี่นะครับ เราต้องมาทำ quest บาโทโลมิโอก่อนนะครับผม แล้วก็มาถึงจะมาคุยกับไอ้นี้ได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็คุยได้นะครับซึ่งผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูนะครับผม แล้วก็วิธีการหานะครับก็คือมันจะมีคนขายดาบนะครับเกิดอยู่ตาม map เลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็คลิปแยกนะผมก็จะบอกเลยนะครับ ก็คือราคาดาบละ2 ล้านนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูดาบต่อไปกันเลยนะครับ ดาบที่ 11 ของเรานะครับผมก็คือดาบทูทริปเปิลคาตานะนะครับซึ่งจะอยู่บนยอดของเกาะกรีนบิดนะครับผมก็คือนี่นะครับยอดตรงนี้นะครับผม ซึ่งวิธีได้นะครับผมก็คือเราต้อง มีเงิน2 ล้านนะครับผมแล้วก็ต้องไปฟาร์มดาบทั้ง3อันนะครับ ดาบที่8 9และ10นะครับผม ไปฟาร์มมานะครับให้ได้ทุก skill นะครับแล้วก็เอามาคุยแล้วก็มาคุยกับไอ้นี่นะครับผมแล้วเราจะได้ทูทิปเปิลคาตานะนะครับผมและดาบอันที่12นะครับผมก็คือโพ V2 นะครับผมวิธีได้นะครับโพ V2 ก็คือเราต้องมีผลสายฟ้านะครับ evo ทุก skill แล้วก็มีทุก skill นะครับผม แล้วก็โพ V1 นะครับทุก skill ถ้าใครไม่รู้ว่าโพ V1 หาจากไหนก็ดูคลิปเก่าของผมได้นะครับผมแล้วก็พอเราทำทุกอย่างครบแล้วก็ไป evo ให้ครบนะครับแล้วก็พอ evo ครบแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม เราจะขึ้นมาอยู่บนเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับผมแล้วเราก็ใช้ fragment ทั้งหมด 5,000 นะครับผมในการซื้อนะครับผมแล้วเราจะได้โพ V2 มานะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมซึ่งผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ